สวัสดีพี่น้อง บ่าวชาญบ้านเมืองเตยครับ เฮ็ดกับข้าวแลงคือเก่าแล้วครับพี่น้อง กับเชฟโต่ง อยู่สองคนกับเชฟโต่งมื้อนี้ บ่าวอินดี้กับเชฟโต่ง อันเจ้าของช่องไปซื้อของเล่นให้ลูกอยู่พี่น้อง บ่ว่าง ก็เลยเฮ็ดกับข้าวถ่าจักหน่อย เฮ็ดหยังเชฟโต่งมื้อนี้
คั่วเนื้อ
คั่วอ่อมนี่บ่
คั่วอ่อม น้ำ
เนื้อโลครึ่งพี่น้องเอ้ย
น้ำน้อยนึง
กินกันหลายคน กินอิ่มๆ กินให้มันอิ่มๆ พี่น้อง กินอิ่มนอนหลับ ข้าวหลายๆ เลย จัดหนักๆ กับข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวติบอุ่นใจพี่น้อง ติบข้าวสองติบบักใหญ่เลย เต็มทั้งสองติบพี่น้องเลย ผัดเนื้อก่อนบ่เชฟโต่ง ผัดเนื้อ เข้าพริก เข้าขิง เข้าเนื้อ โอเค ซอยท่าน้องก็รอแต่รอซอย
มันมาก
มาแล้ว เห็นแล้วว่ามันคือข้าวกับข้าว ไก่ เป็นไก่เหรอ เป็นไก่เหรอ นี่พี่น้อง โอ้ มาส่ง มาส่ง
เกิดขึ้นมาก็เพิ่งเคยมีลูกน้องเนี่ย ปูเนี่ย นี่เด้ ต้องเป็นลูกน้องก่อน ก่อนมาเป็นเพื่อน โอ้ ก่อนมาเป็นแขนเฮาได้ เพราะเฮาต้องสอน
ฮะ เน็ตบ่ดีก็ล่ะ ใกล้พื้นที่การชุมนุมเขาเจ้าจอดเครื่อง เปิดเครื่องรบกวนสัญญาณเด้อเนาะ ติดต่อกันยาก ชุมนุมอันนี้พี่น้อง ยกเลิกนิคมเขาเจ้า <coughs> โอ้ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว กินตะล่นบ่ล่ะเชฟโต่ง คือเก่า สบายบ่ ผัดเครื่องให้มันเข้ากัน มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดทันได้กินข้าวแลง พายติบข้าวมาเลยพี่น้อง บ่พายมากอะ อยู่นี่ก็ติบบักใหญ่ ผู้ใดอยู่กินนำก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่จวดๆ เลยเสียงผัด อู้ ครับ ติบโต่งเสียดายเลยนี่ <laughs> ของแท้ มันอยู่ในถุงเหลือตอนสองตอนบ่เอาออก
ออกเลย
ออกไปแล้ว โอ้ มีการนำไปซ่องเบิ่ง เรื่องความเสียดายพี่น้อง แจ๋วใส่เครื่องแจ๋ว เอาบ่มันเอาน้ำใส่ เอาสำนีบ่น้ำ น้ำบ่เจาะบ่คือน้ำสดน้ำ
แม่น จ้ำมื้อนี้จ้ำ
นี่หลายเสียเลยพี่น้องเลย เอาหน่อยๆเด้อพี่น้อง นี่เอาไว้ยาวเนาะมัน แค่8 นาทีพี่น้อง คลิปยาวหลายพี่น้องที่ขี้คร้านเบิ่ง สำหรับผู้ใดที่ผ่านเข้ามารับชมก็ฝากให้ด้วยพี่น้องเลย กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นี่ว่า
ขออย่างเดียวอย่าดิสไลก์
ภาษาทางการ ภาษาอย่ากดดิสไลค์เด้อพี่น้อง <laughs> ส่องปิวเด้อ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นี่ว่า เป็นเขาเจ้าว่าจังซั่นล่ะว่าพี่น้องเลย อันนี้ครับเว้านำเขาเจ้าซื่อๆ ไปจังได๋เชฟตุ้มบ่ปิดฝาไปก่อนบ่
พักก่อน
ปิดฝาไปจักหน่อยซะเนาะ ให้ละฝา
โอ้บอก
ปิดฝาไปจักหน่อยพี่น้องค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ
ลืมบอกซื่อ
ฮะพี่น้อง สุกแล้วบ่เชฟตุ้ม
แม่น
ปรุงบ่บัดนี้
แม่นคือ
โอเค เชฟตุ้งรังสรรค์เมนูโอ้ เหนียวไฟแฟลชโทรศัพท์เด้อพี่น้องเอ้ย ขี้คร้านไปเอาไฟข้างล่างขึ้นมา <laughs> โอ้ยคันน้ำคอเลยผมหายังหมดกลับมาวะ โอ้ เอาเครื่องปรุงมาเชฟตุ้ง น้ำปลาขึ้นแล้วน้ำปลาไหม มือเปียกแล้ว ขึ้นแล้วน้ำปลาไปละ
ย่างไปเอาบ่
ปรุง ปรุงตรงปรุง นะ
บ่
มันอยู่อย่างไรล่ะ
มันก็บ่เปิดไฟเด้มืดก็อยู่มืดแนวนั้นเด้
เอ้าบ่สุกหั่นเชฟโต้ง
ฮะ
อันนี้ยังแดงอยู่ เอามันลงเลยมันบ่สุก เออมันลงข้างใต้นี่ เกือบเนี่ยบ่เห็นเลย แล้วมันหยังใส่ปรุงไปเรื่อยๆแล้วมันก็สุกไปเอง สุกคักหลายมันยำยากกว่าหยาบ กินเลี่ยมแปร มันลงทางใต้ ทางใต้มันลงทางเทิงเอ้าปรุงเลย บ่ว่าอยู่อีหยังคือแดงคือบักพริกบ่แม่น <laughs> บักพริกคือจังบ่แดงปานนั้น ปลาแดกจักหน่อยพี่น้อง ตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อพี่น้อง
บ่แซ่บดอกเหม็น
เก็บตรงบ่มักปลาแดกพี่น้อง <laughs> แนวแซ่บเนี่ย มันอีหยังซั่งบ่มักแนวแซ่บเนี่ย
อื้อหือ
กิน ข้าวเหนียวจ้ำจักบาด ผงปรุงรสพี่น้อง อันนี้แซ่บหลาย ใส่หลาย ก็แซ่บหลาย <laughs> ใส่หลายก็แซ่บหลาย เอาเร็วๆเชฟโต้ง น้ำตาลเล็กน้อย ตัดเค็มพี่น้อง ตัดเค็มเล็กน้อยเหลือน้ำปลาด้วยพี่น้อง เขาได้ใส่น้ำปลาอยู่แล้วก็ปรุงรสไปก่อน ผักเขาเป็นผักอีหยัง ฮะ
มี
แล้วล่ะผัก
ยังโอ้ยลืมเอาเห็นไหม้
โอ ย
นี่แต่บ้าน
ล่างแล้วบ่ผัก
ล้าง
ล่างเดียวเที่ยตัว
เพิ่นก็สิล้างนั่นตัว
โอ้ท่านได้ล่างอยู่ บ่แม่นบ่ พี่จอย
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวซื้อมา
ท่านได้ล่างอยู่ดิ เอาพี่โตเอาละเชฟโต้งทำที่เข้ม จักล่างบ่ล่างพี่น้อง
ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
เปียกบ่
เกี่ยงแล้วเกี่ยงแล้วเห็นไหมเกี่ยงอะไรเลย
อีกแล้วมโนว่าล่างอีกแล้ว
โอ้ยล้างไม่ล้างมันก็เอาหากวัคซีไปตำแทนนั่นแหละ
มันก็เกลี้ยงอยู่ได้แหละมันบ่มีบักดินบัก
อืม เขาเอาความสะอาด เขาเลยเอาเกลี้ยง ตายแล้ว
อันตอนทำเลย
มันจะซอยเนี่ย หั่นท่อนหั่นท่อนเออ จะซอย
เอาส่วนมาให้เซฟก็นะอ้อนเอาส่วนมาให้อัน กรรมการอันกรรมการนั่นแหละ
เฮ้ยกูนั่งอยู่สอนมันอยู่
สอนอยู่นั่น
บัวนี่ส่วนนี้
สอนอยู่หุ่นเหมือน
เอา เนี่ย กินกิน อ้ายเป็นจังได๋
Very good.
ไม่ได้กูดอย่างเดียวเลยเสียบตรงกันเลยซิมตอนเลยพี่น้อง เนี่ย ฮอดฮอดฮอด
ซิมไหมฉันฮ้อน
ขาของเจ้า
แดกดันนะมัน
ข้าวเหนียวมาจำเลย เอาซิมกัน
ลองเบิ้งลองเบิ้ง
ใส่ผักพอดี เอาลงไป
ขัวมื้อนี้พี่น้องขัว
มันคิดว่าอ้อมกับหน่อยน้ำหน่อยเพื่อมี ขัวบ่มื้อนี้
แม่นมื้อนี้ขัว บัดเทื่อสิหอมเอาขัวที่เตาถ่านเด้อพี่น้องเด้อ
ที่เจ็ด กินเขา
เอา
อืม อืม เอาเลยจริงๆ เอา ผักบ่ได้ซอยไว้พี่น้อง ก็ถ้าใส่ผักจักคราวพี่น้อง ค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ครับพี่น้อง ใส่ผักแล้วบัดนี้เฮาสิแล้วแล้ว เก่าแล้วครับพี่น้อง เมนูข้าวแลงเฮา ขั่วอ่อม อ่อมขั่วเนื้อ
ขั่วเนื้อ
<laughs> อ่อมขั่วเนื้อ ปิดไฟ ใส่ผักพี่น้อง ย่านผักมันสุกโพดเนาะ เชฟโต้ง งัดลง งัดขึ้น เอาผักลงใต้ คือเก่าแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่าครับ บ่าวชาญบ้านเมืองเตยนะครับพี่น้อง ฝากเนี่ย ฝากเนี่ย ฝากช่องน้อยๆ นะ <laughs> เอาเชฟโต้ง อู้ หิวข้าว
สปอนเซอร์รออยู่
พี่น้อง เด้อ มื้อนี้ก็ลาไปส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปเฮ็ดกับข้าว ที่ว่าขั่วก็ขั่ว ที่ว่าอ่อมก็อ่อม จักที่ว่าหยัง
ขั่วเนื้อครับ
ครับ ขั่วเนื้อ ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ